ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพเวอร์ชั่นใหม่ เข้าใจคุณมากกว่าเดิม ปตทสามพลังใจ We Fight Together
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันพุธที่ สิบหก มิถุนายนค่ะ อยู่กับคุณณทิพย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ำคืนนี้นะคะติดตามเกี่ยวกับผลการประชุมของเฟดนะคะซึ่งก็ถือว่ามีหลายๆฝ่ายเนี่ยคาดการณ์กันว่าไม่น่าจะส่งสัญญาณอะไรท่ามกลางตัวเลขเศรษฐกิจที่สดใสค่ะแล้วก็หลายๆรัฐในสหรัฐนะคะไม่ว่าจะเป็นนิวยอร์กแคลิฟอร์เนียนะคะเริ่มพิจารณาจะกลับมาใช้ชีวิตตามปกติแล้ว
อ่ะแน่นอนค่ะ การกลับมาใช้ชีวิตตามปกติของเขาได้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เขามีการฉีดวัคซีนกันด้วยนะคะ
อืม
เช่นเดียวกับบ้านเราที่เริ่มมีการทยอยฉีดวัคซีนกันอีกรอบนึงแล้ว
ค่ะ
ต้องบอกว่ากันอีกรอบนึงแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีการชะงักชะงันกันไปบ้าง
อ่า
แต่ว่าในเรื่องของการลงทุนยังคงต้องติดตามค่ะ ตลาดหุ้นยังไปไหนไม่ได้ไกล และที่สำคัญหุ้นในกลุ่มของสถาบันการเงิน ยังคงปรับตัวลดลงด้วยนะคะ ตามทิศทางการที่นายกรัฐมนตรี ก่อนหน้านี้เขาออกมาพูดว่าอยากจะให้ธนาคารแห่งประเทศไทย พิจารณาในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยตั้งแต่เมื่อวานแล้วหุ้นกลุ่มแบงก์ลดลง
ค่ะ
วันนี้ก็ยังคงสีแดงกันเกือบทั้งกระดานเลยนะ
อ่านะคะก็อาจจะไม่ค่อยน่าสนใจสำหรับการลงทุนในช่วงนี้นะคะแต่ว่าบรรยากาศการลงทุนนั้นมีรอบใหม่สำหรับหุ้นกลุ่มใหม่ที่กำลังขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันในหุ้นกลุ่มนี้นะคะในช่วงที่สองของรายการและในค่ำคืนวันนี้เนี่ยนะคะนอกเหนือจากการประชุมของเฟดแล้วนะคะยังมีเวทีสำคัญระดับโลกที่นักลงทุนทั่วโลกจับตามองแล้วค่ะนั่นก็คือเวทีการประชุมซัมมิตนะคะระหว่างสหรัฐกับทางด้านของรัสเซียนะคะที่เกิดขึ้นที่สวิตเซอร์แลนด์ท่ามกลางความขัดแย้งต่างๆนานามากมายเลยทีเดียวล่ะค่ะประเด็นดังกล่าวนี้นะคะถูกจับตาการประชุมสุดยอดระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐและประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียที่กรุงเจนีวาสวิตเซอร์แลนด์ในค่ำคืนวันนี้นะคะถือเป็นการประชุมแบบพบหน้ากันเป็นครั้งแรกทั้งทั้งสองฝ่ายท่ามกลางความสัมพันธ์ที่ย่ำแย่ลงไม่ว่าจะเป็นกรณียูเครนความมั่นคงทางไซเบอร์นะคะที่มีการล้วงข้อมูลนะคะหรือว่าขโมยข้อมูลกันสิทธิมนุษยชนและการแทรกแซงการเลือกตั้งในสหรัฐค่ะ โดยทางด้านของทำเนียบเครมลินแถลงนะคะว่าประธานาธิบดีปูตินและประธานาธิบดีไบเดนจะหารือกันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศรวมไปถึงการต่อสู้กับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ความขัดแย้งในภูมิภาคต่างๆโดยคาดการณ์ว่าน่าจะใช้ระยะเวลาการประชุมกันหรือว่าหารือกันสักประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง หลังจากนั้นนะคะก็จะมีการแถลงข่าวค่ะโดยจะแตกต่างจากเมื่อครั้งของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะที่มีการแถลงข่าวพร้อมกันแต่การแถลงข่าวครั้งนี้นะคะโจไบเดนกับทางด้านของวลาดิเมียร์ปูตินจะแยกกันแถลงนะคะซึ่งทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์นั้นประกาศใช้มาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดสำหรับการจัดการประชุมสุดยอดในครั้งนี้ตรึงกำลังทหารราว หนึ่งพัน นายและตำรวจกว่า เก้าร้อย นายเพื่อรักษาความปลอดภัยนอกจากนี้กองทัพอากาศสวิตเซอร์แลนด์ยังจับมือกับกองทัพอากาศฝรั่งเศสและอิตาลีในการส่งฝูงบินขึ้นลาดตระเวนบนน่านฟ้าของทั้งสามประเทศและคาดว่าผู้สื่อข่าวจากทั่วโลกกว่า สามพัน คนจะเดินทางมารายงานข่าวในครั้งนี้ด้วยค่ะ
จับตากันในเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าคาดหวังกันด้วยว่าการพบกันของทั้งสองคนนั้นน่าจะทำให้ความสัมพันธ์ที่สั่นคลอนก่อนหน้านี้ปรับตัวดีขึ้นได้นะคะ
อืม ค่ะ
เช่นเดียวกันกับทางด้านของสหรัฐกับ อี ยู ค่ะ ที่ต้องบอกว่ามีในเรื่องของข้อพิพาทกันระยะเวลายาวนานกว่า สิบเจ็ด ปีนะคะ แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าข้อพิพาทนี้จะได้ข้อสรุปกันแล้วด้วยค่ะ โดยทางด้านของสงครามการค้าที่ยืดเยื้อมานานกว่า สิบเจ็ด ปี ระหว่างสหรัฐและสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู กรณีการให้เงินอุดหนุนต่ออุตสาหกรรมการบินของทั้งสองฝ่าย ได้มีข้อยุติลงแล้วค่ะ หลังบรรลุข้อตกลงยุติการทำสงครามการค้า ที่เกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐและก็ อี ยู ต่างกล่าวหาแต่ละฝ่ายว่าให้เงินอุดหนุนที่ผิดกฎหมายมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์แก่ Boeing แล้วก็ Airbus เพื่อชิงความได้เปรียบในการแข่งขันในอุตสาหกรรมการผลิตเครื่องบินค่ะต่อมานะคะรัฐบาลสหรัฐเขาได้มีการยื่นเรื่องร้องเรียนต่อองค์การการค้าโลกหรือว่า ดับเบิลยู ที โอ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เกี่ยวกับการที่รัฐบาลยุโรปให้การอุดหนุนที่ไม่เป็นธรรมต่อการผลิตเครื่องบิน Airbus เอ สามห้าศูนย์ และ เอ สามแปดศูนย์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เห็นพ้องกับสหรัฐว่ารัฐบาลยุโรปให้การอุดหนุนที่ไม่เป็นธรรมต่อการผลิตเครื่องบิน Airbus และการที่ อี ยู ให้เงินอุดหนุน Airbus ได้ส่งผลกระทบต่อสหรัฐค่ะจึงเห็นชอบต่อข้อร้องเรียนนะคะของสหรัฐในการเรียกเก็บภาษีต่อสินค้านำเข้าจากยุโรปวงเงิน เจ็ดจุดห้า พันล้านดอลลาร์ ขณะที่ อี ยู เขามีการประกาศว่าพร้อมที่จะตอบโต้สหรัฐ หากสหรัฐเดินหน้าเรียกเก็บภาษีดังกล่าวด้วย โดยความขัดแย้งนี้นะคะก็สิ้นสุดลงหลังจากที่คุณโจไบเดนผู้นำสหรัฐได้มีการเดินทางเยือนยุโรปในสัปดาห์นี้ค่ะ ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องที่จะระงับการเรียกเก็บภาษีต่อสินค้านำเข้าจากแต่ละฝ่ายเป็นระยะเวลา ห้า ปี แล้วก็ยังมีการตั้งคณะกรรมการนะคะ คณะทำงานขึ้นมาเนี่ยมาทำงานร่วมกันด้วยค่ะ
ค่ะหลังจากนี้นะคะเป็นที่น่าจับตาแล้วล่ะค่ะหลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะได้มีการร่วมไม้ร่วมมือนะเจรจาหย่าศึกกับทางด้านของ อี ยู ร่วมมือกับบรรดาพันธมิตรนะคะเพื่อที่จะขึ้นมาต่อกรกับอำนาจและก็อิทธิพลของจีนนะคะต้องรอดูว่าหลังจากนี้ความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศสหรัฐและจีนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างส่วนอีกหนึ่งประเทศค่ะที่ถือได้ว่าข้อมูลข่าวสารของเขาเราไม่สามารถรับรู้ได้เลยนะคะเขาจะมีการเปิดเผยก็ต่อเมื่อผู้นำของเขายินดีที่จะให้ข้อมูลนั่นเองค่ะโดยประเทศนั้นก็คือทางด้านของเกาหลีเหนือนะคะล่าสุดค่ะก็ยังเผชิญกับปัญหาเรื่องของวิกฤตโควิด
ค่ะ
สิบเก้า แล้วก็ปัญหาเรื่องของอาหารด้วยนะคะโดยวันนี้นะคะทางด้านของสำนักข่าวกลางเกาหลีเหนือนะคะเป็น เค ซี เอ็น เอ ของรัฐบาลเกาหลีเหนือได้รายงานว่านายคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือเป็นประธานในการประชุมใหญ่ของคณะกรรมการกลางพรรคแรงงานเกาหลีเหนือทบทวนความคืบหน้าเกี่ยวกับนโยบายและก็จัดทำมาตรการในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจโดยทางด้านของนายคิมนั้นระบุค่ะว่าเศรษฐกิจนั้นปรับตัวดีขึ้นแต่เรียกร้องให้ทุกฝ่ายเนี่ยจัดการกับวิกฤตด้านอาหารหลังจากที่เผชิญกับปัญหาเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และพายุไต้ฝุ่นในปีที่ผ่านมานอกเหนือจากนี้นะคะระบุบอกว่าคณะกรรมการกลางพรรคแรงงานเกาหลีเหนือได้กำหนดเป้าหมายและภารกิจเพื่อบรรลุแผนเศรษฐกิจระยะ ห้า ปีฉบับใหม่โดยระบุไว้ในการประชุมครั้งก่อนเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งจะไปรวมถึงการผลิตอาหารและโลหะที่เพิ่มขึ้นด้วยนายคิมระบุบอกว่าเกาหลีเหนือนั้นเศรษฐกิจในครึ่งปีแรกของปีนี้เติบโตได้ดีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมขยายตัว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้าแต่ยังมีอุปสรรคอีกหลากหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นวิกฤตด้านอาหารนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยพยายามที่จะเพิ่มความสามารถทางด้านการเกษตรและก็รับมือกับโควิด สิบเก้า ซึ่งเกาหลีเหนือนั้นก็อยู่ในโครงการโควัคนะคะที่จะได้รับการบริจาควัคซีนจากนานาประเทศด้วย
แน่นอนนะคะว่าถ้าได้ฉีดวัคซีนในเรื่องของเศรษฐกิจก็น่าจะมีทิศทางที่ฟื้นตัวขึ้นนะคะอย่างของบ้านเรามีการเร่งฉีดกันอยู่แต่ว่าในเรื่องของการระบาดระลอกที่สามที่เรายังคงติดตามสถานการณ์กันยอดตัวเลขผู้ติดเชื้อก็ยังคงสี่หลักกันอยู่ด้วยนะคะถึงแม้ว่าภาครัฐจะมีการปูพรมฉีดวัคซีนแน่นอนมีผลต่อในเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะคะซึ่งวันนี้ทางด้านของ
ค่ะ อืม ค่ะ
World Bank เขามีการออกมาประกาศด้วยว่าการระบาดระลอกที่สามหรือว่าแม้แต่ในช่วงที่ผ่านมาเศรษฐกิจของบ้านเรายังไม่ฟื้นตัวมากนักนะคะทำให้เขาอาจจะมีการปรับลด จี ดี พี ในปีนี้ลงด้วยค่ะจะมีการประกาศอีกรอบหนึ่งในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะทางด้านของคุณเกียรติพงษ์อริยปัชญานักเศรษฐศาสตร์อาวุโสประจำประเทศไทยกลุ่มธนาคารโลกหรือว่า World Bank มีการเปิดเผยว่า World Bank อยู่ระหว่างการทบทวนประมาณการตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า จี ดี พี ของไทยที่คาดว่ามีโอกาสปรับลดลงจากเดิมที่คาดว่าจะขยายตัว สามเปอร์เซ็นต์ น่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะมองว่าเศรษฐกิจไทยผ่านพ้นจุดต่ำสุดไปแล้วและกำลังมีทิศทางที่ดีขึ้นรวมถึงคาดว่าจะได้รับอานิสงส์จากภาวะเศรษฐกิจโลกที่มีแนวโน้มเติบโตได้รับอานิสงส์มาตรการของคุณโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐที่จะเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐที่เป็นหนึ่งในคู่ค้าหลักของไทยและคาดว่าจะมีอัตราการเติบโตสูงสุดในรอบกว่า หกสิบ ปีสนับสนุนรายได้จากภาคการส่งออกของไทยให้เติบโตได้อย่างมีนัยสำคัญค่ะ แต่ผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาจนทำให้ตัวเลข จี ดี พี ในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังติดลบรวมกับผลกระทบจากการระบาดระลอกที่สามที่ยังไม่คลี่คลายหลังจากนี้คงคาดหวังนะคะแล้วก็ฝากความหวังไว้กับนโยบายการคลังเพื่อเข้ามาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยและคาดว่าโอกาสการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยนั้นยังคงต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อย สองถึงสาม ปีกว่าที่เศรษฐกิจจะกลับมาเติบโตใกล้เคียงกับปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสอง หรือว่าเป็นช่วงก่อนได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ
ก็เป็นสถานการณ์นะคะของการประเมินเศรษฐกิจแบบใกล้ชิดนะคะจากสมมติฐานก็คือข้อมูลณปัจจุบันถ้าหากว่ามีสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะคะก็น่าจะช่วยทำให้มีการประเมินสถานการณ์ใหม่อีกหลายรอบเลยทีเดียวละค่ะภายหลังจากที่แก้ปัญหาเรื่องของโควิดผ่านพ้นไปนะคะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะเราจะมาไฮไลท์กลุ่มที่น่าสนใจในการลงทุนกันล้อกันไปนะคะกับกลุ่มสินค้า commodity ที่ปรับตัวขึ้นทั่วโลกค่ะ
อืม ค่ะ
เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุน กับ YouTube Channel Money and Banking Channel ง่ายๆแค่เข้าเว็บไซต์ YouTube หรือแอปพลิเคชัน YouTube บนสมาร์ทโฟน จากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเพียงเท่านี้ ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงิน ทุกหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก วารสารการเงินธนาคารวารสารข่าววันพรุ่งนี้เพื่อการตัดสินใจวันนี้ครอบคลุมทุกมิติตลาดเงินอัดแน่นข้อมูลตลาดทุนทันโลกเทคโนโลยีได้รับความไว้วางใจจากนักธุรกิจและนักลงทุนพบกันที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศหรืออ่านออนไลน์ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สมัครสมาชิกโทร ศูนย์ สอง หก เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หก ถึง สามสิบ ต่อ หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ และ หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิดช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและฟัน
ครับ ช่วยลดคราบหินปูนและคราบอื่นๆของฟัน
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย
บัตรเดบิต Less เอส ซี บี เลือก Choice ที่ใช่ไว้ใช้ชีวิต
Powering the future, empowering the people. Go.
นักลงทุนหลายๆคนนะคะมองว่าจังหวะนี้มันถือว่าเป็นจังหวะลงทุนหรือเปล่าเพราะว่าตลาดหุ้นก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อหรือว่ามีโอกาสที่จะปรับขึ้นแต่ดูเหมือนว่าโอกาสที่ปรับขึ้นนั้นมันจะต้องรับปัจจัยหลายๆอย่างนะคะที่จะมาสนับสนุนให้หุ้นไทยปรับตัวขึ้นได้ค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ยังมีหุ้นที่น่าสนใจนะคะที่จะเข้าไปเลือกลงทุนได้ในช่วงนี้ค่ะจะมีตัวไหนน่าสนใจกันบ้างนะคะวันนี้เก็บไฮไลท์พิเศษฝากจากการที่เราได้สัมภาษณ์ผ่าน Market Today ค่ะ
เชิญค่ะ วันนี้เนี่ยเรามาดูกันสำหรับบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยซะหน่อยค่ะเฟดก็ต้องรอนะคะแต่ว่าน้ำมันเนี่ยมันพุ่งไม่รอแล้วนะคะวันนี้บรรยากาศก็เลยดูคึกคักขึ้นมาจากปัจจัยนี้
ครับ ครับ
พี่สมพงษ์มองยังไงบ้างคะ
เอ่อโชคดีนะครับโชคดีเพราะว่าเมื่อวานนี้แบงก์โดนถล่มหนักมาก
อ่า
นะครับเพราะว่าตกใจของเรื่องนายกนะฮะ
ค่ะ
จะมากดดันในตัวตัว ตัวดอกเบี้ยนะครับดอกเบี้ยเงินไอ้พวกไอ้บัตรเครดิตอะไรพวกนี้ฮะสินเชื่อรายย่อยนะครับแต่พอหายตกใจก็
ค่ะ
เพราะว่ามองแล้วเนี่ย เอ่อพวกที่กระทบหนักจะเป็นพวกพวก non-bank มากกว่า
อืม
นะครับพวก เค ที ซี เงินติดล้ออะไรพวกนี้นะครับพวกเช่าซื้อนะครับเพราะว่าพอร์ตของแบงก์เนี่ยสินเชื่อรายย่อยมีแค่สามสิบไม่ถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับก็ไม่ไม่ ไม่ก็ไม่ตกไม่ไม่ลงเยอะนะครับแต่ว่าโชคดีที่ราคาน้ำมัน new high แล้วก็ทำให้หุ้นปตทเกิดการเปลี่ยนกลุ่มเล่นด้วยนะครับจากกลุ่มธนาคารก็ขายแล้วก็มาเล่นเล่นกลุ่มพลังงานซึ่ง
ค่ะ
พักพักฐานมาได้ได้เป็นเดือนแล้วมั้งนะครับ
อืม
ยืนยืนเดือนเดือนเป็นเดือนแล้วจน volume แห้งนะครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้ก็ volume เข้าก็เป็นตัวรับนำตลาดนะครับก็เลยทำให้ดัชนี ไม่ลงนะครับไม่ลง
ค่ะ
แล้วถือเป็นการเปลี่ยนกลุ่มเล่นด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
เชื่อว่าหลายๆท่านที่มาพร้อมกับตลาดหุ้นไทยจนขึ้นมาถึงระดับนี้เนี่ยนะคะระดับดัชนีที่
ครับ
หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เนี่ยลุ้นอยากจะให้ลงนะคืออยากจะเก็บของถูกอีกสักรอบนึงนะคะแต่ว่าถ้าหากว่าเรามองในหุ้นกลุ่มพลังงานค่ะพี่สมพงษ์คะช่วงจังหวะนี้เนี่ยเราสามารถที่จะตามต่อได้ไหมคะหรือว่า
ครับครับ ได้เลยครับเพิ่งเริ่มขึ้นเอง นะครับเพิ่งเริ่มขึ้น
อืม
นะครับเพิ่งเริ่มขึ้นเองนะครับแล้วก็วันนี้
ค่ะ
เอ่อมองตัว ตัว โอ อาร์ เป็นเป็นพิเศษนะครับ
ค่ะ
ครับเพราะว่า เอ่อมันเงื่อนไขมันเปลี่ยนถ้าเราจำกันได้ช่วงเข้ามาช่วงเข้าตลาดใหม่ๆ ไอ พี โอ เนี่ย ค่อนข้างจะร้อนแรงมากนะครับสำหรับตัว ตัว โอ อาร์ นะครับ
ค่ะ
นะครับคุณแพน เชื่อไหมว่าตอนนั้นมันติดมันจะติด cash balance นะครับว่า
อ่า
พี อี มันติดไปดันอยู่ประมาณสามสิบเก้าเท่า
ค่ะ
ตอนสามสิบเอ็ดสลึงนะครับถ้าติดสามสิบเอ็ดสลึงเนี่ย พี อี จะติดสี่สิบเท่าซึ่ง จะทำให้มันติด cash balance
ค่ะ
นะครับแต่ผ่านประกาศงบ quarter หนึ่งผ่านไปเนี่ย กำไรดีมากนะครับ quarter หนึ่ง
อืม
ก็เลยทำให้ พี อี ตอนนี้เขาลงมาเหลืออยู่ประมาณสามสิบสี่เท่า
ค่ะ
นะครับถ้าจะไปถึงสี่สิบเท่าเนี่ย เอ่อบาทนี้ลุ้นเบรกสามสิบสองก่อนนะครับ ถ้าเบรกได้ต้องควรจะ
ค่ะ
follow buy นะครับเรามองไป high เดิมเลยนะครับประมาณสามสิบห้า สามสิบหกเลย
อืม
นะครับเป็นตัวหนึ่งที่ที่ที่เมื่อก่อนจะเป็นหุ้นดีแต่แก่โดนฝังคุกนะครับ
ค่ะ
เล่นเมื่อไหร่ปุ๊บติด cash balance เมื่อไหร่จบเลยก็เลยไม่กล้าเล่นต่อเนื่อง ซื้อซื้อหยุดหยุดแต่ตอนนี้สามารถซื้อได้ไม่ยั้งแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
นะครับก็เลยมองมองว่า ค่อนข้างโอเคสุดเลยในกลุ่มกลุ่มพลังงาน ส่วนตัวอื่นๆก็สวยงามนะครับก็ยัง ยังน่าน่าซื้อหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปตท ราคาน้ำมันระดับนี้เนี่ยปตทไม่ควรอยู่ สี่สิบสอง สี่สิบเอ็ดจุดห้า มันควรจะอยู่ใกล้ๆห้าสิบบาทนะ
ค่ะ อืม
ถือว่ามัน underperform มากนะครับ
ค่ะ
underperform ถ้าคนไม่ชอบความเสี่ยงเนี่ย จะแนะนำปตทเลยก็ได้นะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ตัวเยอะน่าซื้อไปหมดนะครับเพราะว่าทุกตัวมันลงมาลึกอย่างปตททีซี ลงด้วยเรื่องที่เขาจะเอาหุ้นก็ซื้อคืนเนี่ยมาขายบนกระดานซึ่งมันไม่กี่ล้านหุ้นเอง
ค่ะ
นะครับขายแป๊บเดียวก็หมดแล้วแหละแต่ว่ามันก็ทำให้ sentiment มันเสียตอนนั้นไปตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ deep deep value นะครับ
ค่ะ
under under underperform แต่ว่าผลประกอบการ ไตรมาสสองเนี่ยซึ่งจะปิดเหลือแค่สองอาทิตย์ก็ปิดแล้วนะครับ ในกลุ่มปิโตรเคมีเนี่ย spread ยังสูงอยู่มากเลยนะครับในไตรมาสสอง ซึ่งผมมองว่าน่าจะเล่นได้ไปถึงปีนะไอเดือนหน้า
อืม
ปกติได้ถึงเดือนหน้าเพราะว่าเล่นต่อเนื่องกันไปเลยถึงเรื่องการน้ำมัน
ค่ะ
new high แล้วก็ เดี๋ยวผลประกอบการออกมาก็น่าจะสวยงามนะครับสำหรับกลุ่ม ปิโตรเคมนะครับกลุ่มน้ำมันด้วย stock gain อะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
ครับก็ก็เน้น ไอ อาร์ พี ซี ปตท ที ซี หรือแม้แต่กลุ่มใหญ่ก็ก็น่าสนใจในเรื่องของเล่นผลประกอบการที่กำลังจะปิดลงใน ในสิ้นเดือนนี้อีกสองอาทิตย์แล้วก็จะประกาศผลเนี่ย ก็อีกอีกเดือนกว่าๆคือคือต้นเดือน กรกฎาคมประมาณต้นเดือนสิงหากว่าจะประกาศซึ่งอีกเดือนเดือนข้างหน้าเนี่ยน่าจะโอเคสำหรับกลุ่มปิโตรเคมครับ
แสดงว่าช่วงนี้เราสามารถเก็บได้ตั้งแต่ต้นน้ำเลยนะคะยังไม่ได้
ใช่ใช่
วิ่งสักเท่าไหร่ค่ะ
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มขึ้นจากแนวรับเองโชคดีได้ออกวันนี้พอดีเป๊ะเลย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้เรามาดูบ้างนะคะปัจจัยสนับสนุนหลักๆก็คือทิศทางราคาน้ำมันนะคะพี่สมพงษ์มองยังไงบ้างคะราคาน้ำมันที่ขึ้นมายืนเหนือเจ็ดสิบดอลลาร์ต่อบาร์เรลทั้งเวสต์เท็กซัสแล้วก็เบรนท์ด้วยเราประเมินโอกาสไปได้ไกลไหมคะ
ครับ มันเป็น ครับ ไกลไกลไกล
ค่ะ
ได้แล้วนะครับแล้วก็ต้องขอบอกว่านี่เป็นการตีฟองสบู่ครั้งใหญ่ของโลกนะครับ
ค่ะ
นะครับเพราะว่า เอ่อมันดอลลาร์มันอ่อนแล้วทุกอย่างก็ไหลไป commodity หมดเลยแล้วก็พอดีโลกได้วัคซีนนะครับเริ่มเริ่มเปิดเปิดโลกกัน เริ่มเปิดประเทศกันนะครับก็เลยทำให้
ค่ะ
ทุกอย่างที่เป็น commodity ขึ้นหมดเลยนะครับราคาถ่านหินราคาปิโตรเคมราคาน้ำมันราคาทองคำ หรือแม้แต่ราคาเหล็กมาครบเลยนะครับ
ค่ะ
มาครบเลยนะครับแล้วก็ ขึ้นขาขึ้นของดัชนีรอบนี้เนี่ยจะเป็นขึ้นของหุ้นเก็งกำไร
อื
นะครับเป็นคลื่นตื่นทองนะครับในนับนับเวทแล้วนะครับเป็นคลื่นที่บ้า
ม ค่ะ
ยิ่งตัวเล็กๆเละๆยิ่งขึ้นแรง ไม่ต้องมีเหตุผลด้วยนะครับเอ่อ
ค่ะ
มองกราฟมันจะขึ้นอ่ะแล้วหาเหตุผลมาเล่นเองอ่ะนะครับ
อืม ค่ะ
จะเห็นได้ว่าช่วงนี้มีทุกวันนะครับหุ้นโพย นะครับตัวเล็กตัวน้อยเล่นกันสนุกสนาน แล้วเป็นอย่างนี้ทั้งโลกนะครับ
ค่ะ อืม
ที่เมืองนอกเนี่ยที่อเมริกาหุ้นโรงหนังซึ่งกำลังจะล้มละลายเนี่ย
ค่ะ
เล่นขึ้นไปตั้งหลายร้อยเปอร์เซ็นต์บ้าบอกันทั้งโลกเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยที่เดียว ครับ
ค่ะคือตอนนี้ตัวไหนได้กำไรใครๆก็อยากจะโดดเข้ามาร่วมวงด้วยนะคะ
อืมแล้วมันสนุกอะบวกวันละสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือเด็กๆเลยนะ
ค่ะ อ่า happy เลยค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์นี่เห็นแบบเฉยๆยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่อยๆยิ้มหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม อืม
ครับ
ทีนี้เรามามองราคาน้ำมันเนี่ยนะคะไปได้ไกลนี่ไกลแค่ไหนคะเพราะว่าในช่วงโควิดเนี่ยปีที่ผ่านมาลงไปต่ำสุดนี่ต่ำกว่าสามสิบดอลลาร์ต่อบาร์เรลด้วยนะคะมาวันนี้ยืนอยู่ที่เจ็ดสิบมีโอกาสกลับไปยืนที่เดิมในช่วงระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมาที่ขึ้นไปร้อยกว่าเนี่ยมีโอกาสอีกไหมคะ
มีเหมือนกันนะเพราะว่าตอนก่อนโควิดเนี่ยมัน
อืม
มันอยู่ประมาณ ประมาณตอนโควิดก่อนโควิดเลยเนี่ยมันอยู่ประมาณ
ห้าสิบนะคะห้าสิบหกสิบ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบอยู่เจ็ดสิบ
อ๋อเจ็ดสิบค่ะ
นะครับแล้วตอนนี้เนี่ยคาดการณ์กันว่าปริมาณการใช้น้ำมันของของทั้งโลกเลยเนี่ย
อืม
สูงกว่าตอนก่อนโควิดแล้ว
อืมค่ะ
คือพอมันอั้นนะครับมันอั้นทุกอย่างมันอั้นแต่พอ
อืม
พอเริ่มเปิดประเทศปุ๊บ คุณลองลอง ลองแทนลองคิดดูถ้าเกิด
ค่ะ
ญี่ปุ่นเราไปได้เมื่อไหร่นี้นะ
พร้อมจอง
ผมว่าทั้งทั้งโตเกียวมีแต่คนไทย
ใช่ใช่
ทุกคนอาฆาตไว้หมดแล้วไปได้เมื่อไหร่จะไปญี่ปุ่นก่อนเลยประเทศแรก
ค่ะ อ่า
นี่นี่คือเล่าให้ฟังว่า มันอั้นกันทั้งโลกอะพอเปิดได้เมื่อไหร่นี่มัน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 ถึงแบบ มันเลยเกิดปรากฏการณ์ community วิ่งกระจายเลยนะครับ
อ่าค่ะ
นะครับแล้วก็ค่าระวางเรือเอง ก็ short อีกอืมก็พุ่งทำ
ค่ะ
all time high อีก
อืม
ทุกอย่างก็เลยสนุกสนานกันใหญ่แต่อย่าอย่าลืมว่านี่คือฟองสบู่นะเราเรากอบโกยแล้วตอนเลิกต้องเลิกนะครับ
ค่ะ อืมแต่ว่าจังหวะเลิกนี่มันมันอยู่ อีกนานไหมคะจังหวะกอบโกยของเราอยู่ในช่วงระยะเวลาเป็นหลักเดือนหรือหลักปีคะ
อย่างนี้ ขอนานอีก หลักเดือนหลักเดือนอาจจะถึงปีด้วยก็ได้
อืม อืม
นะครับ นะครับ
ค่ะ ค่ะดังนั้นไอ้หุ้นในกลุ่มพลังงานช็อปวันนี้ก็ถือยาวไปก่อน
ใช่ใช่พลังงานนี่
ค่ะ
ไปเรื่อยๆเลยนะครับก็มีโบ๊ก โบ๊กฝรั่งเคยพูดไว้เมื่อเดือนที่แล้วมั้งตอนน้ำมันจะกลับไปเก้าสิบเหรียญนะอืม้
ค่ะ ค่ะ โอ ค่ะจริงๆเนี่ย
ก็เป็นไปได้ด้วยนะอืม
มันเป็นความหวังของตลาดหุ้นไทยเลยนะคะเพราะว่ากดดันมานานสำหรับกลุ่มพลังงานนะคะเพราะมันมีพลังงานทางเลือกอีกตั้งหลากหลาย
เอ่อ
ค่ะ
ในครอบครัวปตทเนี่ย market cap เขาสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
ของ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 ตลาดนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะมีผลต่อดัชนีค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร ดับเบิลยู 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 ดอท money and banking dot co dot th Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกจากออฟไลน์สู่ออนไลน์ ครบทุกมิติเศรษฐกิจ อัปเดตทุกเทรนด์การลงทุน ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงิน money and banking dot co dot th คลิกเดียวครบ ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุน ที่นักลงทุนห้ามพลาด ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
วารสารการเงินธนาคารวารสารข่าววันพรุ่งนี้เพื่อการตัดสินใจวันนี้ครอบคลุมทุกมิติตลาดเงินอัดแน่นข้อมูลตลาดทุนทันโลกเทคโนโลยีได้รับความไว้วางใจจากนักธุรกิจและนักลงทุนพบกันที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศหรืออ่านออนไลน์ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช สมัครสมาชิกโทร ศูนย์ สอง หก เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หก ถึง สามสิบ ต่อ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ และ หนึ่งสามหนึ่งสาม
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ สิบห้า นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เมืองไทยประกันชีวิต
ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจไทยนั้นอาจจะยังต้องใช้ระยะเวลาในการฟื้นฟูนะคะแต่ว่าถ้าเราสังเกตดูดีๆตอนนี้จะเห็นว่าในเรื่องของตัวเลขการส่งออกนั้นเริ่มปรับตัวดีขึ้นค่ะหลายสำนักมีการปรับประมาณการการส่งออกกันด้วยนะคะและหนึ่งในนั้นก็คือ
ค่ะ
อี ไอ ซี ของธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะที่เขาบอกว่าเศรษฐกิจโลกที่ปรับตัวดีขึ้นก็น่าจะช่วยหนุนในเรื่องของภาวะการส่งออกของบ้านเราได้ด้วยค่ะโดยทางด้านของ Economic Intelligence Center หรือว่า อี ไอ ซี ธนาคารไทยพาณิชย์ประเมินเศรษฐกิจโลกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะจะขยายตัว ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าที่คาดการไว้เดิม ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ โดยการฟื้นตัวนำโดยเศรษฐกิจของกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วที่มีความคืบหน้าในการฉีดวัคซีนสูงการเร่งฉีดวัคซีนที่รวดเร็วจนสามารถควบคุมการระบาดได้ดีและสามารถผ่อนคลายและเปิดเมืองได้ทำให้ผู้บริโภคยังคงมีความเชื่อมั่นที่สูงขึ้นค่ะขณะที่การฟื้นตัวของกลุ่มประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ยังคงช้าเนื่องจากการแจกจ่ายวัคซีนทำได้ล่าช้าและมาตรการช่วยเหลือจากภาครัฐมีจำกัดโดยอุปสรรคในการจัดหาและแจกจ่ายวัคซีนทำให้กลุ่มประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ส่วนใหญ่จะไม่สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้ภายในปี สองพั พันยี่สิบเอ็ด และเป็นเหตุให้ภาครัฐของประเทศเหล่านั้นต้องใช้มาตรการล็อกดาวน์ที่เข้มงวดและยาวนานกว่ากลุ่มประเทศพัฒนาแล้วส่วนการระบาดระลอกใหม่ของไวรัสโควิด สิบเก้า ไม่ส่งผลต่อแนวโน้มการค้าโลกโดยรวมโดยการส่งออกของหลายๆประเทศรวมถึงประเทศไทยยังคงขยายตัวดีทั้งนี้พบว่าภูมิภาคเชื่อมโยงกับห่วงโซ่อุปทานของจีนและสหรัฐสามารถขยายตัวได้ดีกว่าภูมิภาคอื่นๆโดยล่าสุด อี ไอ ซี ได้ปรับประมาณการส่งออกไทยปีนี้ขยายตัว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
มาติดตามกันต่อนะคะ เรื่องราวของการปรับปรุงระบบค่ะล่าสุดนะคะทางด้านของธนาคารออมสินนั้นแจ้งในการปิดปรับปรุงระบบนะคะในช่วงของคืนวันเสาร์ที่ สิบเก้า มิถุนายนค่ะธนาคารออมสินแจ้งปิดปรับปรุงระบบคอมพิวเตอร์แม่ข่ายข้อมูลการให้บริการลูกค้าเป็นการชั่วคราวตั้งแต่เวลาเที่ยงคืน สามสิบ นาทีจนถึง แปดนาฬิกานะคะในวันเสาร์ที่ สิบเก้า มิถุนายนเพื่อพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพของระบบคอมพิวเตอร์แม่ข่ายข้อมูลให้บริการลูกค้าให้สามารถรองรับการขยายตัวของปริมาณธุรกรรมทางการเงินที่เพิ่มขึ้นในอนาคตให้ดีขึ้นโดยปิดระบบในช่วงเวลาดังกล่าวเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อผู้ใช้บริการให้มากที่สุดซึ่งจะทำให้ไม่สามารถใช้ธุรกรรมทางการเงินเช่นฝากถอนโอนจ่ายได้ทั้งในและต่างประเทศทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น MyMo พร้อมเพย์บัตรเดบิตบัตร เอ ที เอ็ม Internet Banking Corporate Internet Banking เครื่อง เอ ที เอ็ม เอ ดี เอ็ม วี ที เอ็ม Passbook อัปเดตรวมถึงตู้เติมเงินและเคาน์เตอร์เซอร์วิสด้วยค่ะธนาคารออมสินต้องขออภัยลูกค้าในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้นะคะธนาคารจะเร่งดำเนินการดังกล่าวให้เสร็จสิ้นให้สามารถกลับมาใช้บริการได้ตามปกติโดยเร็วที่สุดสำหรับท่านใดมีคำถามข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมไปได้ที่ Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือว่า Facebook ค่ะ จี เอส บี Society ค่ะ
ยังคงมีเวลาอีกสองวันนะคะที่เราจะได้เตรียมตัวกันเพราะว่าเขาจะมีการปิดระบบกันวันเสาร์นะคะดังนั้นใครที่ต้องการจะทำธุรกรรมอาจจะทำวันนี้พรุ่งนี้กันก่อนก็ได้เนาะเพราะว่าเวลาช่วงที่เขาปิดระบบนั้นเราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะนะคะก็เป็นการอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะคะที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้ค่ะวันพรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เตรียมพร้อมรับชีวิตวิถีใหม่ของคน